สัจธรรมชีวิต กินอาหาร เพื่อสุขภาพ บำรุงร่างกาย กินแต่พอดี ข้าวผัด กระเทียม พริก พริกปลูกเอง พอเพียง ศาสตร์พระราชา เศรษฐกิจพอเพียง คำว่าพอเพียง โอ้กินข้าวในกะลาไม่มีสตังค์เลยครับ พ่อแม่สอนไว้ ตังค์ไม่ค่อยมีค่ะ ไม่ค่อยมี ตังค์ไม่ค่อยมี ตังค์ดิจิตอลไม่ค่อยมีค่ะ อยู่อย่างพอเพียง พ่อสอน ให้เราเรียนรู้ ทำอยู่ทำกิน บำรุงรักษา คนไทยกินข้าว นะคะ การแลกเปลี่ยน ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน นะ แต่คุณต้องมี สิ่งที่คุณจะไปแลกกับเขา เขาใช้อะไรแลก ดอลลาร์ ยูโร หรือเงินอะไร เงินกีบ เงินพระ เขาแลกเปลี่ยนด้วยอะไร คุณต้องเรียนรู้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่ความยากจน คนไทยไม่ได้จนนะคะ คนไทยไม่ได้จน เรามีล้น คำว่าพอเพียงคืออะไร นะ ตีให้แตกนะ ตีให้แตก แต่อย่าทำลาย และทำร้าย ปลูกพริก อยากกินไข่ ที่เป็นไข่ไม่ใช่พลาสติก คุณต้องรู้เท่าทันพวกนายทุน ไข่ ปลอมๆ ข้าวปลอมๆ เริ่มนี่ข้าวเรา นะเรากินข้าวเราก็ต้องปลูกข้าวคนไทย เรากินไก่ กินไข่เราก็ต้องเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ใช่ไหมเรากินเต้าหู้ยี้ เราก็ต้องทำปลูกถั่ว ทำจากถั่ว ใช่ไหมมันอยู่ที่คนชอบ ไหม หัวม้าลาย ช้อนหัวม้าลาย พกคนละหนึ่งอัน พกติดกระเป๋าไว้ถ้าไม่หายใช้จนตาย หนึ่งอัน กะลา กะลาหอมหอมลองดูกินข้าวเนี่ยหอมมาก เนาะ รู้ตัวรู้ตนรู้ตัวเองรู้ประมาณการ รู้จักใช้ชีวิต